รักฉันได้ไหมถ้าฉันเคยเลวถึงฉันเคยเลวแต่เรื่องรักไม่เคยหลอกใครอยากบอกให้รู้ว่าฉันจริงใจไม่เคยหลอกใครเชื่อใจได้เลย
ตัดเข้ามาบรรยากาศที่นี่นะ เข้าใจป่ะ นี่ที่ ไหวแล้ว
หรือเธอชอบไหมคนที่เคยดีแต่ฉันคนนี้คงเป็นให้เธอไม่ได้เพราะที่ผ่านมาฉันไม่ใช่คนดีแต่นับต่อจากนี้
บ้านใครเขาเนี่ย บ้านใครเขาเนี่ย
รักฉันได้ไหม
ตัดเข้ามาบรรยากาศที่นี่นะ เข้าใจป่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมซื้อมันกุ้งมานะครับขายกระปุกละ20 บาทนะครับเดี๋ยวผมเดินขายในปั๊มนี้นะครับเอา อย่าเพิ่งไปดิ มันกุ้งไหมครับ20 บาทครับ <laughs> พี่ต้นจะไปไหนอ่ะ มันกุ้งไหมครับ 20 บาทครับผมกระปุก20 ครับ
นิสัยผู้ชายอย่างฉันชอบเที่ยวกลางคืนเล่นการพนันมีเรื่องทะเลาะชอบต่อยทุกวันไม่มีสาวได้สนใจ
เอาไปไหนอ่ะ ใครเอามันกุ้งมั้งครับ20 บาท
อยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร
เออลืม
สักคนจะมา
<laughs> เดี๋ยวห้องน้ำก่อน
ยอมรับฉันได้
ป้าฝากมันกุ้งหน่อยนะ
ที่เคยร้าย
ขอบคุณครับ
มากกว่าเคยดี
กินนมอันนี้นะครับ กับอะไรนะ นมกับกล้วยนะครับซื้อมาจากเซเว่นนะครับ นะครับ จะหยดแล้ว
ด้วย
อร่อยมาก
พอยัง
อะไรอ่ะ ไหลแล้วไหลแล้ว
อยากไป
อร่อยจริงๆครับ กินมันม่วงนะครับ ที่พันลำเบล อร่อยมาก พวงนมย่างนะครับ กับลาบหมูนะครับ กินกับพ่อ แตงโมข้าวเหนียว แซ่บเลย
รักฉันได้ไหม
เกินเวลาเขา
เดินบางตัวแล้วมันไม่รับกันเลย เอาปากนั่งหน่อยใจเปล่า ตัว น่าว่า ถึงไปเดือนมั้ง ปลอมลงปลอมลงเดี๋ยวเลยไหมอ่ะจ๊ะ
อืม นี่ปลาอะไรครับ ดูสิ
น้ำทะเลหนุนและน้ำระบายไม่ทัน ช่วงนี้ท่วมบ่อย
ช่วยอีกหลายวันถึงเอง
ไป
นี่อะไรอ่ะ
ผมอยู่ตัวเดียว มีหมด
วนได้ไหมครับเมกา
ไม่ค้าไม่ต่อ
เออนี่ปลาอะไรอ่ะ
ครับ
ดูไป
จ่ายด้วยนะ ไม่ โอ้ยังไม่ได้เลย
ผมข้าวสุกการแล้วก็ ได้
ทำไมไม่รวมกันทีเดียวเหรอลูก
ไม่รวมครับ
แยกเลยเวลานี่
แล้วเนี่ย
นี่ไงเอาขนมอะไรดีเซียนขนม
นี่ขนมเนี่ย
ผมอยู่วงการขนม
นี่อร่อย
อันกี่บาทอะอันเนี้ย
ไม่รู้ลองดู
ไม่ อันนี้อันกี่บาทแล้วขนมเนี่ยผงผุยผงเนี่ย
ชื่อนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ผุยผงเนี่ยกี่บาท
ลาลัดโอนแล้วนะ
ผุยผงเนี่ยละกี่บาทอะ10 บาทได้2 อัน
ลาลัดโอนแล้วนะ50เข้าหรือยัง
เอาตามนี้แล้วกัน
ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะ
อันนี้จ่ายเงินสดครับ จ่ายเงินสด
45 บาท
45 บาททอน5 บาท มีอะไร5 บาท
ไม่มีครับ5 บาท
<laughs> อ้าว มาแล้วโอ้ย ได้ขนมนี้มาให้ด้วยเอาไปหนึ่ง
เขามีตังค์สดกี่บาท
หมดเหลือ5 บาท
ฮะ
5 บาท
ไม่หาย
<laughs> ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้กูได้เอาตังค์สดมึงแล้ว เอาซื้อบุหรี่ไง กินทั้งปากไอ้
แกะกินงี้เลยอ่ะ
กินเจ
อ๋อแบบนี้โอ้ย หวานเย็น
ไอ้ยังตุนได้นะ ว่ามันมีไก่มันร้อยเหมือนกัน
มันเหมือน มันยังไงเนี่ย มันเหมือนเศษขนมปังอ่ะ <laughs>
แต่ว่าเป็นผูกันเหรอ
เศษคุกกี้อะไรแบบเนี้ย เออเหมือนเอาเศษคุกกี้มารวมลงในถุงแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่มันมีมะพร้าว ใช่ไหม มันมีมะพร้าว เอาเป็นว่า มันอร่อยก็ได้ ชื่อขนม ขี้มอดนะครับ เตือนจิตหัวใจนครศรีนะครับ <laughs> เบอร์โทร 083 391 3147 โอ้โหมีเบอร์โทรด้วย
ว่าบางนี่
สุดยอดเลย
นุ่มเลยครับ
ไอ้เหี้ย
ขนมอะไรขนมตุ๊บตับเหรอพี่ พี่กินขนมอะไรกัน เออมากินบ้างหน่อย อีทมากินหน่อยดิ
อะไร
นั่นน่ะขนมอ่ะ
ผมเทียน
และ มีแค่นี้เหรอนั่นน่ะ
แบบรู้ได้ไงว่ามันต้องไปเนี่ย
ไปดังไง
ทำไมเวลาเขาเรียกควายแล้วสะกิดไปที่ผม
เนี่ยดูสิ ไม่ใช่นี่สวยมากเลยทะเลน้อยนะครับจังหวัดอะไรแหละ
ก็มาเรื่องในบ้านพี่
นครศรีนะครับ โอ้โหดูสิ บางทีควายมันก็ว่ายน้ำอยู่แต่นี้แหละควายเยอะมาก
ทำไมไหม อันนี้ก็ควายกินปุ๊บ
ควายน้ำ มันมาเป็นฝูงเลยใครเลี้ยงควายไว้อะ โอ้โหสวยงามมากครับเอาเปิดให้ดูนิดนึง ว่า
สะพานยาวเลย
โอ้โห
ที่เขาถ่ายหนังเรื่องซื่อแต่ทำไมไหม
มาแล้วรอบนึงเนี่ยแต่ว่ารอบนั้นไม่ได้ถ่าย ทะเลน้อยนะครับ ควายเยอะมากมายนะครับ ดีกว่าเสียงมันดัง
เป็นโนราไปสั้นนั่นเป็นมโนรา
ฝนก็ตก นู่นควายอู้ควายเยอะเลย ทำยังไงให้เห็นควายวะนะควายเยอะมาก ควาย ยอด ขาของมัน มีกล้ามเป็นมัดๆให้ตายสิ โอ้ ดูสะพานนั่นสิคาร์ลอส คาร์ลอสนายจะขับไปตรงนั้นเหรอให้ตายสินายจะพาฉันไปทิ้งตรงนั้น
มันนะมันนี่ตกนักกันมั้งนะ ดังขนาดตกนักเลยครับ
โอ้นั่นมีกะโหลกควายอยู่กลางด้วยโอ้เสียดายจังเลยจอดถ่ายไม่ได้ จอดถ่ายได้ไหมพี่ เฮ้ยมีร้านขายอาหารด้วยอ่ะมีตังค์ไหมอ่ะซื้อกินได้ป่ะขายอะไรอ่ะ
เนี่ย
เออโหดูสิ มีอะไรซื้อกินได้บ้าง
เนี่ยตรงนี้ก็ให้จอดถ่ายรูปได้ ถ้าจอด
เลี้ยงหน่อยใครมีขนมแน่ๆเลยผมว่า
ไข่ปลาทอด
เออเอา ไอติมก็มีโอ้โห
มาก็ไป
ต้นไปถามดูที่ไก่ปลาทอดขายยังไง
ขายไง
ไข่ปลาทอดนะครับ
ไข่ปลาทอด
ตอนนี้
ไปฝากเมียหน่อย
ไปถามดูว่าไข่ปลาทอดฮะ ไม่มีตังค์อ่ะดิพี่
โอนได้ไม่มีอยู่
น่าจะโอนได้น่าจะโอนได้เนี่ยไข่ปลาทอดไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันเอาไหม ไข่ปลาทอดขายไงครับ ขายยังไงอ่ะ
ถุงเดียว20 3ถุง50ค่ะ
ฮะ
ถุง20 3ถุง50อันนี้ 50
และทุ อ๋อ
มันเท่ากันค่ะ
เท่ากันนะอันนี้ 3 ถุง 50
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอนจ่ายได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอ้นี่ไข่ปลาทอดนะครับ เอานี่2 ถุงก่อน แยกมา ดู โอ้โห นี่คนนี่บ้านใครอ่ะ ฮะ
ไม่มีใครอยู่
บ้านใครอ่ะ
บ้านอดีต
แล้วเข้าไปอยู่ได้ไหมอ่ะ
50ค่ะ
3 ถุง 50เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาอันนั้นอีกถุงนึงด้วย
เอามา100
ถุงใหญ่อ่ะ
เอาให้คุณลินกลับไปด้วย
โอ้โห บ้านใครเขาเนี่ย ดูสิ ฉันอยู่ที่ทะเลน้อย นี่นะครับโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็มี ไข่ปลา แซ่บอีหลี บ้านใครอยู่ตรงนี้ไม่รู้ ไม่มีแต่ว่ามันมีแบบทอดแล้วเอาไหม
ไหนว่าจะซื้อกิน
เออว่ะโอ้ เอา
นี่ออกข่าวแล้วนี่ตัวตึง
เดี๋ยวจะรีวิว
ในซอฟตรงไม่ในไลน์กลุ่ม นะครับ ตัวตึงระยอง
รีวิวเนี้ย ไข่ปลาทอด
อะไรนะ ตัวตึงระยอง ไม่เป็นไรว่าตัวตึง
มันทอดมันอ่ะอร่อย ไม่ผิดหวังจริง ดูดิ
ไม่กิน
เด็ดจริงว่ะเอามายิดเอาอีกอ่ะ พี่หลับเอาอีกไหม เอานี่บ้านเยอะ
เดี๋ยวพี่ค่อยไปกินที่บ้าน
นี่โยล้วงให้พี่หลับหน่อย เออพี่หลับก็ขับรถอยู่ต้องเข้าใจด้วย อ๋อจับอยู่เหรอ ขอโทษ ปิดเลยพี่ปิดเลย
นั่งรถตรงนี้รถ
ป่าเขาเราธรรมชาตินะครับโอ้โหสวยงามมากที่นี่คือ เรา ขึ้นเขานะโอ้โหนี่ภูเขาสวยงามมากนะครับที่จังหวัดตรัง สุดยอดมาก มันสุดยอดมากเลยครับมี หน้าผา โอ้นี่ทางลงครับทางลงเขา สวยงามมากเลยโอ้โห ท้องฟ้า
นี่ว่าเราก็ไม่ได้ยัน ยัน ทางลงเขา
ไม่ใช่ของเรา
นี่ทางลงเรา
โอ้ดูเมฆบนนั้นเลยโอ้โห นั่นแหละ เมฆบนภูเขาโอ้โหสวยงามมากครับ เออนี่ไงถึงแล้วถึงที่สวยแล้วโอ้โห ดูดิโอ้โห อยากอยู่ที่นี่ว่ะ <laughs>
ได้ไหมอ่ะด้วย ได้มา
สุดยอด
อยากจะถามอะไรออกไป ที่เธอทิ้งไปเป็นของคน อื่นทำให้ฉันล้มทั้งยืนเธอ
มาดิเดี๋ยวกัน
2 3 4 5 6 7 8
เอายัง
9 10กินเลย
มาดิเดี๋ยวกัน อร่อย มาดิพี่ป๊อกกินด้วยกัน มาดิ คนละน่องคนละน่องมา
ไหน
อร่อย
ทำท่ากินนี่ขอยืมไม้มากินนะ
ไหนเอานี้นะ
อ่า
ผมชอบชิ้นนี้ป่ะ โอ้โหดีเด็ดเลยเนี่ย
เอาแล้ว เอาเข้าปาก แต่อย่าเพิ่งรีบ ปึ๊บ
อือหือ ลวกปาก อร่อย
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
เอาเข้าปากอีกที
อืม
เข้าปากอีกที
อือหือ อร่อยจริงว่ะพี่
ตัดเข้ามาบรรยากาศที่นี่นะ เข้าใจป่ะ
อืม
ตัดเข้ามาบรรยากาศที่นี่นะ เข้าใจป่ะ
อืม
ได้มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังว่า โอ้แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วไหม พี่บ่าวอยากรู้โอ้แม่ชมตูบ้านอยู่ที่ไหน รักเธอทั้งใจต้องทำอย่างไรช่วยบอกผมที พี่คนตัวดำโอ้แม่งามคำจะสนใจหรือเปล่า อยากบอกกับสาวก็กลัวว่าเธอไม่สนในคนคนนี้ อยากได้เธอมาอยู่แค่ต้องทำหรือดี ลองแลสักทีลองแลสักทีไม่มีเสียใจถึงตัวจะดำแต่ว่าหัวใจพี่ไม่หลอกกอ เบาไม้หัวหมอเบาไม้โอล้อมาได้น้องเออไม่ใช่แกงแรงพันนู่นพันนี่หน้าตาไม่ดีพี่ไม่บ้ายอรักจริงให้แม่ไปขอพอตกเท่าได้ชอบไหมกับบ่าวคนนี้ ได้มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังว่า โอ้แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วไหม พี่บ่าวอยากรู้โอ้แม่เจ้าตู้บ้านอยู่ที่ไหน รักเธอทั้งใจต้องทำอย่างไรช่วยบอกผมที พี่คนตัวดำบัวแม่งามคำจะสนใจหรือเปล่า อยากบอกกับสาวก็กลัวเธอไม่สนในคนคนนี้ อยากได้เธอมาอยู่แค่ต้องทำปลือดี ลองแลสักทีลองแลสักทีไม่มีเสียใจ ถึงตัวจะดำแต่ว่าหัวใจพี่ไม่หลอกกองบ่าวไม้หัวหมอบ่าวไม้อลอเชียร์ได้น้องเออไม่ใช่แกงแรงพันนูนพันนี้หน้าตาไม่ดีพี่ไม่บ้ายอรักจริงให้แม่ไปขอพอโตเขาได้ชอบไหมกับบ่าวคนนี้ ชอบไหมกับบ่าวคนนี้ โอ้ <laughs> ยังต้องฝึกอีกเยอะนะครับ